นี่ยังสวัสดีครับผมพี่น้อง มา เมนูวันหยุดครับ
อันนี้ถุงมันนั่นบ่ เอาเอาเตาสวมตรงนี้มาตรงนี้
กับเสียบยังนี่เสียบเสียบ
เดี๋ยวเวียบ
เซเว่นกี่โมงแข้งล่างครับ
บ่เสียบเสียบ อบไก่ครับผมอบไก่
เพราะอย่างนี้มันต้องเราพวกเราเปิด
ไก่ครับหน้ากากหมูแล้วก็ใส่หมู ทั้งใส่ทั้งกระเพาะอยู่นี่แหละนี่ บรรยากาศลมไวๆครับยามมื้อเช้าแปดโมงกว่าแล้ววะบ่เช้าดอก อบโอ่งสิอบโอ่งมื้อนี้ เมนูหน้ากากอบโอ่งกับไก่อบโอ่ง เดี๋ยวดังไฟก่อน ดังไฟครับผมเดี๋ยวรอไฟติดก่อนยกใส่โอ่ง ทีมงานกำลังหมักหมูอยู่หมักไก่อยู่ แก๊สกระเบิด อันนี้สูตรของทางร้านบ่เนี่ย
นี่ครับสูตรของทางร้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่จะสั่น
บ่ถูให้มันเข้าไว้
ก็เนี่ยกองมา
กี่ไรครับเว้ย
ตัวเทียด
ตัวเทศบ่เนี่ย
ตัวอย่างคิวซี
ตัวเทศบ่
ตัวอย่างที่งั้น เอา
มาครับย่างหมูอบโอ่งฟังเสียงสนุกบ่ มันก็ดังดีอยู่หรอกมันบ่ได้เสียงดังมันบ่ได้เสียงรำคาญ เอาแข็งๆอีกดู กินย่างหมูอบหมูฟังเสียงสนุกเบา ลมเย็นๆ
รถเกี่ยวไหมนี่แม่ เกี่ยวทำกันเลย เสียงมันเสียงมันแม่เสียงมัน
มีหยังแหน่นี่กระเพาะ
กระเพาะ อันนี้กระเพาะ
หน้ากากมีไส้
หน้ากากไตแล้วก็ไก่
ไก่
เบิ่งไก่ตัวนี้เนี่ย
อาดมันยังงาม
เบิ่ง
อืม ยังมีมี
แม่น กระเพาะ
นี่กระเพาะครับผม
ถูกไหมพ่อ
บ่ขวดน้ำมันเอากี่ไป
ปล่อยมันไหน
ซิมซิม ซิมเบิ่งแหน่
บ่ได้หรอกเดี๋ยวอุ้ยละมาอยู่ไหนอะ
เกี่ยวประกอบครับผม
อุ้ย
อีกาหม้อขนาด
มันย่อมมันต้องย่อมเสียสักหน่อยนึง
โอ้ยชาชัก มึงไม่ชาชักเว้ยชักเบ้าเว้ย
ยิบสิแบน
กระเพาะกระเพาะ
โอ้ป่ามันสั้นไล่เว้ย
แจ่วบักกอก
เอาว่างไปข้างนอกก็ลูก
ว่ากำลังใส่เลยครับ
เออ
ว่างมันยางอะไร
ต้องให้ได้ลงมือ
เต็มโอ่ง ทั้งไก่ทั้งหมู โทรศัพท์เหียลงกันซ้อนที่หาเว้ย
คือเป็นขวดมาเลย
ไก่อบโอ่ง
ถ่ายเลย
เหลือหูเอ้ยเหลือหัวกับไส้ กับหน้ากาก อันนี้ก็สุกหมดแล้วล่ะ นี่อาร์ตตัวนี้มันสิไหม้เด้ออาร์ตอาร์ต มันสิไหม้นี่นี่มันสิไหม้แล้วเนี่ยหน้ากากหมูนี่ นี่เอาไปเลยมันสิมันสิไหม้แล้ว
เอาออกเลยป่ะครับ
อืมมันสิไหม้ เนี่ย อันนี้มันสิไหม้แล้วไปเลย
อย่าเพิ่ง
บ่นี่เอาแต่ตัวนี้ไปนี่เอาใส่ไว้ตัวนี้มันสิไหม้เออหน้ากากมันสิไหม้แล้ว
หน้ากาก
จะเอาไว้กรอบๆบ่
แม่นครับ
กรอบๆเราไหม้ด้วยข้างล่างหูมันไหม้เด้
อ๋ออันทางนี้
เออเห็นบ่น่ะ
หูหูใหม่หมดละ
ยกขึ้นมาก่อน
เอาออกกัน
เอาออกเปลี่ยนก่อนมันไหม้แล้วมันสิไหม้ มาพี่น้องมาจวดจัด